อี ป้านี่ป้าเอาเสื้อผ้าไปแนบลำตัวแบบนั้นได้ยังไงเนี่ยกลิ่นคนจนติดหรือเปล่าเนี่ย
ทั้งหมดก็240,000ครับ
คนอย่างป้าก็ไม่มีปัญญาจ่ายหรอกค่ะช่วยไล่ลูกค้าคนนี้ออกจากร้านเราไปทีสิคะ
ป้าขอลองสองตัวนี้ได้ไหม โห ร้านหรูมากเลยอะโอ้โหมีแต่เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยอะ ว้าว เฮ้ย โอ้โห เอ้ย โอ้โห ดูสิดูสิดูสิ สวยไปหมดทุกชุดเลยอะว้าวอุ๊ยชุดนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย เฮ้ย โอ้ ว้าว อันนี้สวยสุดปังเลยอะว้าว จะเหมาะกับฉันไหมเนี่ย
อุ้ยอีป้า นี่ป้าทำอะไรเนี่ยฮะนี่ป้าเอาเสื้อผ้าไปแนบลำตัวแบบนั้นได้ยังไงเนี่ยอุ้ยสกปรกแล้วนี่ กลิ่นคนจนติดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเสื้อผ้าเลอะหมดหรือเปล่าเนี่ย ป้า ทีหลังอ่ะอย่ามาจับเสื้อผ้าแบบนี้นะป้ารู้ไหมว่าตัวนี้มันราคาเท่าไหร่เฮ้ยฉันจะบอกไว้ก่อนเลยนะร้านฉันเนี่ยขายแต่เสื้อผ้า luxury เสื้อผ้า high brand ตัวหนึ่งอ่ะราคาเป็นหมื่นอย่างตัวเนี้ย25,000เลยนะป้า ถ้าไม่มีเงินไม่มีตังค์มากพออย่ามาจับค่ะ แล้วดูสิคะถือกระสอบเข้ามาด้วยอะอะไรเนี่ยป้านี่เดี๋ยวบอกนะขี้งัวขี้ควายอยู่ในเนี้ยกลิ่นเหม็นหมดลูกค้าคนอื่นเข้ามาในร้านจะทำยังไงเนี่ยฮะ
จะขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ขนาดนั้นละป้า นี่ป้าเดี๋ยวเถอะ
ก็เสื้อผ้ามันสวยดีอะ
แน่นอนอยู่แล้วป้าถึงเนื้อผ้าจะดีแค่ไหนอ่ะคนอย่างป้าก็ไม่มีปัญญาจ่ายหรอกค่ะป้าคะ หนูจะแนะนำให้นะคะในฐานะที่หนูเป็นพนักงานขายเสื้อผ้ามานานหนูว่าป้าเดินออกไปนอกร้านดีกว่าค่ะเดินออกไปนะคะป้าแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเจอตลาดนัดอยู่ตรงข้างๆอะค่ะตรงนั้นมีเสื้อผ้ามือสองขายเยอะค่ะป้าไปนั่งเลือกๆคุยๆเอานะคะตัวละ5 บาท10 บาทอะน่าจะเหมาะกับป้ามากกว่านะคะ ทีหลังไม่มีปัญญาก็อย่ามาจับนะป้า
ขอโทษนะครับคุณพี่ครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับคุณพี่ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
อยากช่วยเหรอ ช่วยไล่ลูกค้าคนเนี้ย ออกจากร้านเราไปทีสิคะคุณน้อง
ไล่ลูกค้าทำไมถึงต้องไล่ลูกค้าท่านนี้ด้วยครับคุณพี่
น้องคงจะเป็นพนักงานมาทำงานใหม่คงยังไม่ค่อยรู้อะไรอะสินะงั้นพี่จะบอกให้นะคะคุณน้องร้านเราอ่ะเป็นร้าน luxury เป็นร้าน high brand สินค้าในร้านค่อนข้างมีราคาสูงดังนั้นเนี่ยลูกค้าที่เข้ามาในร้านเราอ่ะเราก็ต้องคัดที่มีคุณภาพที่ดูมีเงินนะคะน้องแบบเนี้ยไล่ออกไปเลยค่ะเดี๋ยวลูกค้าคนอื่นมาเห็นน่ะเสียชื่อเสียงร้านเราหมด
มันระดับสูงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคุณพี่
ทำไมคะ ฮะ ที่เรื่องแค่นี้ไม่เข้าใจเหรอคะน้องอยากโดนไล่ออกหรือไงคะ
เข้าใจแล้วครับ อ๋อถ้าอย่างนั้นผมว่าเดี๋ยวคุณพี่ไปพักผ่อนก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวลูกค้าท่านเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการดูแลเองครับ
ได้จัดการให้เขาออกจากร้านไปเร็วๆเลยนะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ ระดับสูง สูงมากเลย สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า
คุณป้ามาดูเสื้อผ้าเหรอครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่พอดีปีใหม่แล้วอ่ะก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองใหม่อยากเปลี่ยนเสื้อผ้าการแต่งตัวอย่างเงี้ยพนงก็แนะนำป้าหน่อยสิว่าอย่างป้าเนี่ยควรจะแต่งตัวอะไรยังไงบ้าง
ธนง
พอจะแนะนำได้ไหมหืมพนงไง นี่ไงชื่อพนง
พนักงานครับ
อ๋อเหรออุยตายโทษทีคิดว่าชื่อ
ครับ ปีใหม่เหรอครับ
<laughs> ใช่
อ๋อปีใหม่ก็อยากเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลย
โอเคได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับคุณป้าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับคุณป้าถูกใจเป็นประมาณไหนครับเสื้อผ้า
จริงๆก็ ชอบทุกตัวเลยอะ
โอ้โหถูกใจทั้งร้านเลยเหรอครับถ้าอย่างนั้นผมแนะนำนะครับคุณป้าผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะนะครับตัวนี้ผมดูจากสไตล์การแต่งตัวของคุณป้าแล้วก็ดูแล้วจากอายุด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ อ่าฮะ อืม
อันเนี้ยใส่ออกน่าจะได้หลายงานอยู่นะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ที่สำคัญก็ใส่ได้ใส่ง่ายอะครับใส่ได้ทุกเทศกาลเนอะ
อื ม
ตัวนี้น่าจะดีครับ
โอ้โหเสื้อผ้าเนื้อก็ดีดีเนาะ
ใช่
สมราคาเลยอะ เออตัวนี้ก็ชอบแหละแต่ว่าตัวนี้ก็ชอบอะ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้
เหมาะกับป้าไหม
ตัวนี้เหรอครับ
อ่าฮะ
จริงๆถ้าจะว่าไปตัวนี้ก็ยังได้อยู่นะครับคุณป้า
อ๋อ
ดูแล้วก็เหมาะอยู่นะครับ
อืม
ก็ยังได้อยู่นะครับ
งั้นป้าขอลองสองตัวนี้ได้ไหม
อ๋อ ลองได้เลยครับคุณป้าทางร้านเรามีห้องลองให้อยู่แล้ว
อืม
ไหนๆคุณป้ามาแล้วเนี่ยก็ลองให้เต็มที่นะครับชุดไหนถูกใจคุณป้าคุณป้าก็ค่อยซื้อลองเราไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราก็ถือว่าเราได้มาแล้วเนอะ
อืม โอ้ย
ดังนั้นไม่ต้องเกรงใจเลยครับคุณป้าถูกใจชุดไหนลองได้เลย
<laughs> ลองได้จริงๆเนาะ
ลองได้ครับ
โอ้โห พอนงเนี่ยนะ ใจดีมากเลยอะ
อืม
ไม่เหมือนพอนงสาวคนนั้นเลย
อืม
ปากเสีย
โอ้ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
มีถูกใจชุดไหนอีกไหมครับ
อ่าชุดนี้ลองอีกได้ไหม
ได้เลยครับหยิบได้เลยครับคุณป้า
โอเค งั้นป้าลองสองชุดนี้นะ
ได้ครับครับ
นี่ <laughs> ขอบใจจ้า
ถ้างั้นเชิญเลยครับห้องลองอยู่ตรงนี้ครับ ครับ โอ้โห นี่ผมเรียกคุณป้าไม่ได้แล้วนะครับผมต้องเรียกคุณพี่แล้วนะครับโอ้โหคุณพี่สวยมากเลยครับชุดนี้
หรอ
คุณพี่นี่ไม่ว่าจะลองชุดอะไรก็สวยหมดทุกชุดเลยนะครับโอ้โหแล้วยิ่งชุดนี้ด้วยนี่แบบคุณพี่ดูแพงมากเลยครับสวยสง่าเลยจริงๆจริงครับนี่
จริงเหรอ
เห็นไหมครับพอคนเราเนี่ยได้ใส่ชุดดีๆชุดสวยๆเสื้อผ้าดีๆเนี่ยมันก็ทำให้เราดูเปลี่ยนดูดีขึ้นและที่สำคัญมีความมั่นใจมากขึ้นเหมือนคุณพี่เนี่ยครับแค่เปลี่ยนการแต่งตัวเนี่ยโหเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยครับโอ้โหสวยเลยจริงๆนี่คุณพี่ก็ลองชุดมาหลายชุดแล้วนะครับเกือบหมดร้านแล้วเนี่ย มีตัวไหนถูกใจเป็นพิเศษไหมครับคุณพี่
เอออืม ฉัน ถูกใจทุกชุดเลยอ่ะ
อ๋อทุกชุดเลยเหรอครับ
อือฮึ
ถ้าอย่างนั้นจะรับไปสักกี่ชุดดีครับพี่
เออ เดี๋ยวฉัน ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ
โอ้โห พูดแบบนี้มาก็รู้แล้วว่าไม่มีเงินจ่ายหรอกค่ะนี่คุณป้า <laughs> ถ้าอยากลองเล่นๆน่ะวันนี้ก็เสียเวลาคุณป้ามาทั้งวันแล้วฉันว่าป้าไปเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็ออกไปจากร้านเถอะค่ะ
ที่ฉันบอกว่าขอคิดดูก่อนเนี่ย ฉันหมายถึง ฉันขอคิดดูก่อนว่าจะให้พนักงานหนุ่มคนนี้เนี่ย จัดให้สักกี่เซตกี่ชุดดีและฉันก็ตัดสินใจได้แล้วว่า ฉัน จะรับทุกชุด
ทุกชุดเลยเหรอครับ
ใช่จ้ะ
อ๋อได้ครับคุณพี่เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับขออนุญาตนะครับคุณพี่ครับ
จ้ะ
ถ้าทุกชุดรวมแล้วเนี่ย มีชุดนี้ชุดนี้นะครับ ทั้งหมดก็240,000ครับคุณพี่
ได้ยินราคาแล้วเป็นยังไงคะคุณป้า ถึงขนาดตกใจเลยไหมคะโอ้ยโอ้ยทำเป็นหยิบกระสอบนี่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 ป้าก่อนที่จะหนีออกจากร้านน่ะไปเปลี่ยนชุดคืนก่อนนะป้ามาขโมยไม่ได้นะในกล้องวงจรปิดมีนะตำรวจจับได้นะคะ
นี่จ้ะ
อ๋อ จะจ่ายเป็นเงินสดเหรอครับ
ใช่ อ๋อ อันเนี้ย150,000นะ อาจจะไม่พออ่ะนี่ เอาบัตรเนี่ยไปรูดได้เลย
อ๋อถ้างั้นผม ชำระเงินเป็นบัตรเครดิตแล้วกันนะครับนี่ครับ
ไม่ อันเนี้ยฉันให้ทิปเธอ
ทิปเหรอครับ
จ้า
โอ้ให้ทิปผม150,000เหรอครับโอ้ขอบคุณมากครับคุณพี่เดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะครับรอแป๊บเดียวครับ
อ่ะหนู
จิ๊บเหรอคะคุณพี่
เธอนี่แหละ
อ๋อค่ะคุณพี่มีอะไรให้เรียกใช้เหรอคะ
ช่วยเอาชุดนั้นอะมาให้ฉันหน่อยสิ
ชุดไหนล่ะคะ
ชุดนั้นน่ะ
ชุดนี้เหรอคะคุณพี่
อืม
อ๋อได้เลยค่ะเดี๋ยวรีบเอาไปให้ค่ะ นี่ชุดนี้ใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่จ้ะ
ชุดเนี้ยดีไซเนอร์ของเราออกแบบมาอย่างดีเลยนะคะคุณพี่ผ้าเนี่ยดีมากเลยค่ะคุณพี่สวยงามมากเลยนะคะคุณพี่รับไปด้วยไหมคะ
โอ้ นี่เบามือหน่อยสิสกปรกหมดแล้วเนี่ยฮะอุ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย เล็บดำปีเลยอะรู้จักตัดมั้งไหมเนี่ยฮะ โอ้โห เหม็นมากเลยนี่เธอไปกินกะปิปลาร้ามาหรือไงฮะทำไมมันเหม็นเน่าอย่างเงี้ยอุ้ยโอ้ย เหม็นสาบคนจนจน
ตายแล้วตายแล้วทำไงดีวะเนี่ย ได้กลิ่นเงิน ได้กลิ่นเงินแถวนี้
โอ้โหเด็กที่ไหนมันมาเคาะประตูเล่นอีกแล้วเนี่ยเคาะทุกวันเลย
นี่แหม ทำเป็นเนียนนะจ๊ะคุณน้อง
สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีจ้ะ
มาทำอะไรครับเจ๊วันนี้ครับ
นี่แน่
เรียบร้อยแล้วครับเจ๊
ยังแหมเอามาเลย ค้างค่าเช่าอยู่ตั้ง3 เดือนเดือนละ50,000 3 เดือนรวมเบ็ดเสร็จเป็น150,000 บาท เอามาซะดีๆใช่ไม่ได้ให้อยู่ฟรี
เจ้า
ทำหน้าทำหน้าทำตา ครบ
ผมเตรียมไว้แล้ว
รู้งานดีมากเลย
แล้วทำไมรอบนี้เจ๊เอาเงินสดอะครับไม่โอนปกติ
อ๋อก็ตอนนี้เนี่ยแอปธนาคารมันชอบมีปัญหาแล้ววันนี้นะผ่านมาทางนี้พอดีก็เลยมาเก็บเงินสดซะเลย
อืมครับ เจ๊ดิ
อะ
บาลองรุ่นใหม่เลยปะเนี่ย
โอ้โหตาถึงนะนี่เราเนี่ย <laughs> เคยได้ยินไหมผ้าคีริ้วห่อทอง ไปละเสียเวลาอุ้ยเดี๋ยวแบงค์ปิดรีบไปก่อนนะ
เก็บตังค์ผมแล้วรีบไปเลย
อ๋อใช่สิบ๊ายบายอ๋อแล้วเดือนหน้าห้ามค้างเด็ดขาดนะจ่ายตรงเวลาด้วยนะไม่งั้นคิดดอกร้อยละ 50%
โอ้โหป้านี่รวยยังวะ
บ้านสุดท้ายละหลังที่22เอ๊ะจะอยู่บ้านไหมเนี่ยเฮ้ย ไหนของเขาเนี่ย ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยฮะ ตาชาด ตาชาดเว้ยตาชาด
โอ้ย เสียงใครมาโวยวายอะไรหน้าบ้านเนี่ย ไม่มีใครนี่หว่า
นี่
อุ๊ย
ฉันอยู่นี่
อ้าวป้ามาเก็บของเก่าเฮ้ยผมไม่มีขยะให้หรอนะ
นี่ แหมทำเป็นเนียนมานี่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 
อ้าว
ฮะ
อุ๊ยนึกว่าใคร อุ๊ย
ค่าเช่าเดือนนี้1 เดือน 50,000 บาทจ่ายมาซะดีๆ
นี่มันครบเดือนแล้วเหรอเจ๊
ก็ใช่นะสิโอ้โหมาเลยมาเลยอย่าพูดมากอย่ายึกยักแล้ว
แหมคนอย่างผมนี่คำไหนคำนั้นน่ะผมเตรียมไว้ให้แล้วแหมแค่นี้
ทำยึก ยัก ดูสิครบปะ อ๋อครบนี่50,000 <laughs> ดีมากแต่ฉันจะรีบไปแล้วนะเดี๋ยวแบงค์จะปิดอ่ะนี่ก็เก็บมาหลังสุดท้ายแล้วอ่ะเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวขอไป หาอะไรเย็นๆก่อนไปละ
ใช้อะไรนับวะ ไร้สาระ
เออแล้วคุณพี่รับชุดนี้ไหมคะเดี๋ยวจิ๊บเอาไปใส่ถุงให้เลยค่ะ
ใช่ฉันเอาชุดนี้ด้วย
แล้วไม่เหม็นเหรอครับคุณพี่
ก็เหม็นไงแต่ฉันจะเอาไปเผาเผื่อลูกค้าเขามาที่นี่เนี่ยเขาจะได้ไม่เหม็นสาบคนจน สาบคนจนนะเขาจะได้ไม่ติดเสื้อผ้าไปไงฉันนะอุตส่าห์รักษาภาพลักษณ์ให้กับร้านที่นี่นะ
เอองั้นให้ผมคิดตังค์รวมเลยใช่ไหมครับ
จ้ะคิดเลยจ้ะ
ผมจัดการให้นะครับเออ พี่จิ๊บครับ
อะไร
ผมรบกวน พี่ออกไปยืนนอกร้านได้ไหมครับ มันเหม็นนะครับพี่
<laughs>